สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังนี่คือรายการ Peace of Mind รายการเพื่อการดูแลสุขภาพจิตใจและพัฒนาตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการที่เราเป็นคน introvert ค่ะ introvert นี่เป็นคนแบบไหนคะคุณหมอ
Introvert ก็คือถ้าสรุปง่ายๆก็คือเป็นคนที่เวลาที่ต้องอยู่ร่วมกับคนเยอะๆจะใช้พลังงานของจิตใจมาก ดังนั้นคนเหล่านี้ก็จะรู้สึกเหนื่อยเวลาที่ต้องเข้าสังคมหรือใช้เวลาร่วมกับคนอื่น
อันนี้เป็นมาตั้งแต่เกิดเลยไหม
เป็นนิเป็นธรรมชาติเป็นนิสัย
นิสัยของของที่ที่เกิดมาติดตัวเขามาเลย
ของของคน ใช่ใช่
ระหว่างการที่เป็น introvert กับ extrovert กับการที่แบบเป็นคนชอบแสดงออกชอบเข้าสังคม อันไหนที่เป็นเรื่องยากหรือว่าในการที่จะใช้ชีวิตมากกว่ากัน
มันมันอยู่ที่ว่าเรารู้ว่าธรรมชาติเราเป็นยังไงแล้วเลือกวิธีใช้ชีวิตให้เหมาะกับธรรมชาติของเรานั่นแหละอ่ะเป็นคำตอบที่ที่สำคัญ
อืมขึ้นอยู่กับว่าเราเราเราไปวางตำแหน่งของเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าในการเข้าสังคมหรือว่าการทำงานหลายๆอย่างก็ต้องดูสภาพแวดล้อมด้วยแต่ก็จะเห็นว่าคนที่เป็นเอ่อพูดน้อยไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเอ่อชอบเก็บตัวบางทีก็เป็นเรื่องยากในการที่เขาจะไปติดต่อหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เราสามารถที่จะพัฒนาตรงนี้ได้ไหมคะว่า เอ๊เราเป็น introvert อะแต่เราอยากอยากเพิ่มศักยภาพตรงนี้ของเราเอ่อให้ให้ออกมาให้สามารถที่จะแสดงออกพูดคุยกับคนอื่นได้เนี่ยเราสามารถทำได้ยังไงคะ
ครับอันนั้นก็คือการฝึกทักษะทางสังคมนะครับสามารถฝึกได้เอ่อโดยที่เราอาจจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นคู่ฝึกกับเราก่อนเราก็มักจะแนะนำให้คนคนนั้นเป็นคนที่เราคุ้นเคยเช่นคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทนะครับพอเลือกเลือกคู่ฝึกของเราแล้วเนี่ยอันดับแรกสุดก็คือใช้เวลากับเขาหน่อยเพื่อเพื่อดูเพื่อสังเกตวิธีของเขาเช่นเช่นเวลาเราไปกับเพื่อนสมมติว่าเราเป็นคนขี้อายมากเวลาจะไปติดต่อแม้แต่ติดต่อธนาคารหรือติดต่อแม่ค้าเนี่ยเราก็กังวลเนี่ยเราก็แค่ไปกับเพื่อนแล้วดูว่าเขาทำยังไงอันนี้ก็เป็นสังเกตคือยังไม่ต้องทำเลยสังเกต
อืม แสดงว่าอันแรกสุดก็คือจะต้องมีมีความรู้สึกแล้วว่าแบบมีในจิตใจแล้วว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เขาถึงจะสามารถที่จะก้าวไปตรงนั้นได้แต่จริงๆเพื่อนหรือว่าผู้ปกครองเองก็สามารถช่วยได้เหมือนกันอะเพราะว่าเคยดูจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่ดูนานพอสมควรแล้วที่ลูกชายของเขาจะเป็นแบบเก็บตัว เขาเขามีแนวทางของเขาอะแต่เขาเขาจะไม่มีเพื่อนเลยคุณแม่ก็จะบอกเสมอว่าเมื่อลูกไปโรงเรียนลูกจะต้องคุยกับเพื่อนหรือว่าทักกับเพื่อนหนึ่งคนแล้วมาเล่าให้แม่ฟังนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่เป็นก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะคะที่ในการที่ผู้ปกครองจะจะช่วยลูก
อ่าอันนั้นเป็นเป็นวิธีให้กำลังใจของผู้ปกครอง
อ่า
แต่แต่นั้นไม่ไม่ได้เป็นการฝึกทักษะทางสังคมโดยตรง
อ่า
คือฝึกทักษะทางสังคมเนี่ยกลับมาอย่างแรกก็คือมีโมเดลอย่างที่บอกคือเห็นคนอื่นทำก่อน พอเห็นคนอื่นทำเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะซึมซับว่าอ๋อวิธีการคือเขาพูดแบบนี้เขาตอบสนองแบบนี้ อย่างที่สองก็คือว่าเราฝึกที่จะบอกความรู้สึกด้านบวกของเราให้กับคนคุ้นเคยเราฟัง เช่นเราสามารถบอกพี่น้องเราหรือเพื่อนเราได้ว่าเอ้ยเราชอบเอออาหารมื้อนี้อร่อยเนี่ยคือบอกอารมณ์ด้านบวกบอกความพึงพอใจออกไป เพราะว่าการบอกอารมณ์ด้านลบหรือความสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยจะยากกว่า
กรณีถ้าแบบไม่มีเพื่อนสนิทหรือว่าแบบในในสังคมหรือคนรอบข้างที่แบบไม่รู้จะไปพูดอะไรเนี่ยก็ฝึกหน้ากระจกได้ไหมฝึกกับสัตว์เลี้ยงได้ไหมคุยชวนคุยหรือก็ไม่ได้
อ่าได้แต่มันจะไม่ดีเพราะว่าเพราะว่ามันไม่เห็นรูปแบบการตอบสนองกลับ คือการฝึกอย่างเงี้ยถ้าได้รับการตอบสนองด้านบวกกลับเนี่ยมันจะเป็นแรงเสริมให้ให้พยายามมากขึ้นหรือว่ากล้าที่จะทำมากขึ้นนั้นถ้าสมมุติว่าเรากล้าที่จะบอกความรู้สึกด้านบวกให้เพื่อนเราฟังอ่ะมันก็จะทำให้แบบเราจะกล้ามากขึ้นที่จะบอกซ้ำๆและ
อืม แสดงว่าเราก็ต้องไปอยู่ในในกลุ่มคนที่เป็นเพื่อนกลุ่มคนที่สามารถที่จะรับฟังหรือว่าไม่ได้ล้อเราอะไรอย่างงี้
จริงๆคือเอาเดี่ยวต่อเดี่ยวดีกว่าเพราะว่าพอเป็นกลุ่มปุ๊บมันจะควบคุมยากแล้วก็บอกกันตรงๆเลยก็ได้บอกเพื่อนว่าเออเนี่ยนะเราขาดทักษะตรงนี้เนาะอยากจะฝึกอะ
อ่า
ช่วยช่วยช่วยเป็นเพื่อนฝึกให้เราหน่อย
อ่านานไหมแต่ละคน
ก็อยู่ที่ว่าทำบ่อยแค่ไหนถ้าฝึกวันละครั้งมันก็ต้องนานแต่ถ้าวันหนึ่งทำหลายๆครั้งมันก็ได้เร็วขึ้น
อ่าแล้วก็ใช้ทักษะเบื้องต้นตรงนี้ที่จะติดต่อกับคนอื่นซื้อของเดินทางหรืออะไรพวกนี้ที่จะฝึกเพื่อพูดเพิ่มมากขึ้น
อ่าอันนี้คือ step ที่สองเท่านั้นหลังจากเห็นตัวอย่างเนาะแล้วก็แสดงความรู้สึกด้านบวกได้เนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะไปจุดที่ยากขึ้นก็คือการเห็นต่าง เช่นอาจจะกินอะไรดีแล้วเพื่อนบอกว่าอยากกินพิซซ่าแต่เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวเงี้ยมันเป็นการเห็นต่างการกล้าที่จะบอกความเห็นต่างอันนี้จะยากกว่าอันที่พูดไปเมื่อสักครู่อันนี้ก็ต้องต้องฝึกเหมือนกัน การฝึกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เพื่อนต้องยอมตามเรา แต่ว่าเพื่อนต้องไม่ต้องไม่ตำหนิตอบกลับอะว่าเออทำไมเราไปอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยอันนี้มันยิ่งทำให้เราไม่กล้า
ก็แสดงว่าต้องเป็นเป็นเพื่อนที่ที่ค่อนข้างสนิทที่จะคุยแล้วก็แล้วก็ให้ในแง่ positive กับเราได้ด้วย
ก็ก็จริงๆคือต้องตกลงกันไว้ก่อนว่าเฮ้ยช่วงนี้เราจะฝึกแบบนี้นะอ่าเขาจะได้ร่วมมือกับเรา
ช่วยให้กำลังใจเราหน่อย
ใช่ใช่
อืมแล้วก็อ่า
<laughs> ทีนี้บางทีมันจะมีอันยากๆคือสมมติว่าทำไม่เป็นหรือไม่รู้จะพูดยังไงเวลาเห็นไม่เหมือนอย่างเงี้ยวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเขาเขาเรียกว่าสลับบทบาทถ้ามีเพื่อนหรือหรือคนที่เราฝึกด้วยใจดีหน่อยอ่ะก็บอกว่าเอ้ยเราเดี๋ยวลองทำให้ดูหน่อยสลับบทบาทก็คืออ่าเราจะเป็นเขาเขาเป็นเรา
เช่น อ๋ออ่าอ่าถ้าเออโอเคถ้าฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่เพื่อนอยากกินพิซซ่า
ใช่จะพูดยังไง
อ่าอ่าจะจะจะดีเบตกันยังไงจะจะจะชักชวนยังไง
ไหนลองทำให้ดูเนี่ย ใช่ใช่
ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีที่ฝึกไปเรื่อยๆเขาก็จะเก่งมากขึ้นในการเข้าสังคมค่ะมีตัวอย่างอะไรที่คุณหมออยากเสริมไหมคะ
อ่าสิ่งที่สำคัญเวลาฝึกแบบนี้ก็คือแรงเสริมแรงเสริมก็คือว่าผลลัพธ์ด้านบวกการชื่นชมอย่างเช่นอย่างเช่นการทักทายคนหรือว่าการแสดงความรู้สึกด้านบวกออกไปแล้วมันได้รับการตอบสนองกลับที่ดีเช่นเพื่อนชมกลับว่าเอ้ยดีจังที่แบบกล้าพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนฝึกมีกำลังใจแต่ถ้าสมมติการตอบสนองกลับมันเป็นเป็นด้านลบอ่ะมันก็จะทำให้คนฝึกอ่ะไม่กล้าอ่ะดังนั้นเนี่ยแรงเสริมสำคัญว่าจะทำให้มันสำเร็จเร็วขึ้นหรือหรือช้า
หมายถึงต้องมีเพื่อนที่
หมายถึงเพื่อนเนี่ยต้องต้องไม่ทำให้มันแบบอ่ะยิ่งไม่กล้าไปใหญ่เลยเออด่ากลับมาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ให้แย่ลง เออ อ่าฮะก็อาจจะต้องต้องต้องหาเพื่อนหาพี่หาคนในครอบครัวที่เข้าใจว่าเนี่ยนะอยากอยากจะทำตรงนี้อยากเปลี่ยนตรงนี้เนาะต้องต้องแบบเข้าใจแล้วก็ support โอเคค่ะ
เพราะว่าประประสบการณ์ด้านบวกเนี่ยนะเราสะสมไปห้าหกครั้งเนี่ยนะโดนสวนกลับด้วยประสบการณ์ด้านลบครั้งเดียวหรือสองครั้งเนี่ย
หงอยเลยเงียบเลย
ใช่
อืมค่ะจริงๆก็คืออาจจะต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ในในแวดวงในสังคมที่เขาบอกถ้าคนคิดบวกหรือว่าในสังคมที่แบบช่วยเหลือกันเนี่ยก็ก็จะเป็นการพัฒนาได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น
อ่าครับแต่ว่าตอนแรกมันต้องเริ่มเดี่ยวต่อเดี่ยวก่อนเพราะเพราะอย่างที่บอกคือพอคนเยอะเนี่ยบางคนเนี่ยจะยิ่งจะจะมีความรู้สึกกังวลตั้งแต่จะเข้าไปละ
อ่า
มันยิ่งทำพอกังวลเนี่ย performance มันจะตก มันจะทำอะไรตะกุกตะกัก แล้วมันจะได้รับผลตอบรับด้านลบ
อืมค่ะ
ก็วันนี้สิ่งที่เราคุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างทักษะทางสังคม ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ ทุกวันนี้เราพบว่าเด็กวัยรุ่นนะ โดยเฉพาะเด็กมัธยมเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนเขาเพราะเขาขาดทักษะทางสังคม ขาดทักษะในการสร้างเพื่อนนะครับ นั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ฝึกนะครับ แล้วก็จะช่วยเป็นการเสริมสร้างนิสัย เสริมสร้างลักษณะที่ดี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยอะไรครับ สำหรับวันนี้ก็สำหรับท่านที่ชอบนะครับ หรือว่ามีเพื่อนที่อาจจะเผชิญปัญหาอย่างนี้อยู่ อาจจะลองแชร์ให้เขาฟังครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามรายการของเราด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ